สวัสดีเจ้า ครัวเจไม่จำเจวันนี้เราจะมาเนี่ย แจ่วบอง อันนี้คือปลาฮ้าเนาะส่วนประกอบหลักก็คือปลาร้าเนาะ เป็นอาหารทางภาคใต้นะเจ้าเออภาคอีสานนะเจ้าเนาะแล้วก็จะมี จะไคร้หรือตะไคร้หั่นสอฟอยซอยเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ข่า ข่าเราก็ซอยเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็ ผิวมะใบมะกรูด ซอยละเอียดนะคะ น้ำมะขามเปียก พริกแห้งพริกแห้งนี่เรามาคั่วเนาะ แล้วก็ ผงปรุงรสฟ้าไทยนะคะ น้ำมะขามเปียกใส่ตัวเนาะแล้วก็อันนี้เราคั่วเรียบร้อยละต่อไปเราก็มาคั่ว ข่า กับจะไคร้นะคะ เปิดแก๊สก่อนเลย เอาข่ากับจะไคร้เนี่ยลง ข่ากับตะไคร้ลงเอาไปคั่วให้หอม นะคะ เราคั่วข่าจะไคร้ เมื่อมันสุกเนาะ คั่วเสร็จแล้วเราก็ เอามาโขลกกับพริกแห้งที่เราคั่วแล้ว เนาะ เดี๋ยวขอคั่วข่ากับจะไคร้ให้เสร็จก่อนแล้วเราก็มาพอขั้นตอนต่อไปเนาะว่าเราจะย่าอย่างใดกันนะเจ้าแจ่วบองหรือปลาร้าบองเป็นอาหารอีทางอีสานภาคอีสานเนาะเจ้าเนาะเดี๋ยวขอดู ต่อไปนะคะขอคั่วข่ากับจะไคร้ก่อนเด้อ อ่าเราตำพริกข่าจะไคร้เรียบร้อยแล้ว เราก็มา ตั้งกระทะนะเจ้าเนาะตั้งกระทะเพื่อที่ใส่น้ำมันลงไปนะเจ้า เราจะตั้งกระทะเอาน้ำมันลงไป เราเทน้ำมันลงไปเลย อ่า เราใส่น้ำมันในกระทะเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ต่อไปเราก็จะเอาพริกกับจะไคร้กับข่าที่เราเอาไปตำเรียบร้อยแล้วเอามาลงในน้ำมัน เอามาผัดในน้ำมันให้หอมนะเจ้าเนาะ โอเค ผัดให้หอมเลย ทำแจ่วบองเนี่ยใส่เครื่องใส่ข่าตะไคร้น้ำเข้าไปยิ่ง ล้ำเนาะแต่เราก็กะไปเน้อว่า เราใส่ ป่าฮานักก็ว่าป่าฮาน้อย อันนี้เขาจะกินคนหลายค่ะก็ใส่นักหน่อย แล้วก็พัดให้หอมเลยเจ้า เป็นอย่างเราต้องมาพัดน้ำมันเพราะว่าถ้าเราบอกพัดเนี่ย มันจะเซาะท้องเนี่ยให้รู้ต้องเนาะ เราต้องมาพัดให้มันสุกไปก่อน เพราะว่าบางทีของมักของดอง ป่าฮาจีมันก็ทำมาจากถั่วเหลืองถั่วเหลืองมักนะเจ้าเนาะมักหลายวัน เป็นบางทีเป็นเกินเดือนเป็นเดือนน่ะของมักของดองเนาะเราต้องทำให้มันสุกก่อนนะเจ้า เราก็ต้องพัดให้สุกก่อน บางคนเปิ้นกินของดองแบบ กินมาได้ บางทีของดองสุกเขาบอกย่างให้มาเอามาย่างให้สุกก่อนเนี่ยบางคนเปิ้นจะ ลุต้องหรือต้องเสียนะเจ้าเนาะ เราก็ต้องมาฮือมาฮือย่างมาฮือสุกก่อน บางคนเปิ้นกินมาได้ย่างมาได้เนาะ กินมาได้จะลุต้อง ลุต้องภาษาเมืองกันละวันละคำก็คือท้องร่วงนะคะ ลุต้องก็คือท้องร่วงนะคะ เราก็ต้องเอามาคั่วก่อน เราต้องมาผัดน้ำมันก่อน เพื่อกัน ไม่ให้คนกินท้องเสีย เราต้องย่างให้สะอาด เฮ้ยเออปอ ผัดข่าตะไคร้พริกนี่คือหอมเนาะแล้วเราถึงจะเอาห่าใส่ลงไปนะเจ้า รอให้มันสักกำให้มันหอมเข้าตีก่อน ผัดหอมๆแล้วเราสามารถเก็บกินได้เหมือนใส่ตู้เย็นไว้ เราอยากจะกินเราก็ออกมากินเนาะ กินกับบะแตงบะเขือกอพ่องนี่เนาะ โอ้จำข้อหนึ่งเอาข้อหนึ่งจำเนอจำเนออ่าลำเจ้า จำเนอคืออย่าง ข้าวเหนียวจกจิ้มจกจิ้มจำเนอจกจิ้มอันเดียวกันเจ้า ก็คือ เอาข้าวเหนียวจิ้มลงไปนั่นเอง จกจิ้มจกจิ้ม คั่วเครื่องให้มันหอมแล้ว เราก็ถึงจะเอาปลาฮ้าลงไป อืม หอมได้ตีแล้วเราถึงจะหาลงขอดมพอก่อนหอมหอม หูดังก็ฟึดฟัดฟึดฟัด โอเค ได้ตีแล้วเราก็เอาปลาฮ้าลงไปเจ้า ถ้าแบบเผ็ดเนี่ยเราสามารถเอาพริก ป่นลงไปใส่ได้เนาะ เพราะว่าพริกที่เราคั่วแล้วอ่ะ มันจะมีฤทธิ์เหมือน พริก คั่วเหมือนกันเนาะพริกป่น แล้วเราจิ้มเข้าไป <coughs> เออ <coughs> กินปลาฮะ รสชาติปลาร้า นี่แหละแจ่วบองของแท้ เออ ค่ะ โอเคเห็นปะ สีสันน่ารับประทานแบบอ่าสีสันน่ากินเนาะ นี่เขาเนี่ยไข่ก็ได้นะเจ้า ทำกินเองก็ได้เนี่ยไข่ทำเป็นเรียกว่า ทำกินได้ทำขายรวยอ่า ทำอันเนี้ยเราเก็บได้กินได้เมินได้เพราะเราทำซุปเรียบร้อยแล้ว เรา อันนี้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาชิมว่ารสชาติเป็นอย่างไรเผ็ดบ่เผ็ดถ้าบ่เผ็ดเราก็จะสามารถ เอาพริกใส่ลงไปได้ เผ็ดแล้วเนาะ เผ็ดกิน อืม ดูเดือด เราก็จะเอาน้ำบักขาม ขามเปียกเนี่ย ใส่ลงไป โอ้โห มะขามเปียกบไดีใส่นักเนาะถ้าใส่นักแล้วมันจะส้มนะเจ้า ใส่ลองจิ้มเขาก่อนบไดีใส่เยอะ ไปใส่เยอะแล้วส้มเอาออกมาได้เด้อ อ่าเราใส่แค่นี้ก่อน แล้วเราก็ มาชิมดู สุดยอด เดี๋ยวนะ ใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวเนี่ยมีใจไฟแห้งเด้อ เดี๋ยวเอาบัตตาแล้วมันจะไหม้เจ้าไหม้ก้นกระทะค่ะ อันนี้ก่อน มันมากับปลาร้า มันมากับปลาร้า ใส่หำน้อยนึงแม่บอกอันนี้จ้ะไม่ต้อง ใส่หำนิดนึง ใส่มือมือล้างสะอาดแล้วนะคะ มือล้างแล้วสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะเรามาชิมรสชาติกัน มาชิมมาก่อนถ้าเขาบอก เขาเค็มแล้วเขาก็ต้องเติมฟ้าไทยนะเจ้าผงปรุงรสฟ้าไทยเพื่อความเค็มแต่ถ้าป่าหามันเค็มได้ได้ได้ตีแล้วเขา ก็บ่ต้องใส่ฟ้าไทยลงไปนะคะ โอเค เอาชิมรสชาติก่อนโอเคไหม โอเคบ่โอเค เผ็ดจริงมันได้แล้วนะ แต่มันขาดหน่อยนะ เอาก็ใส่นี่ไป ใบมะกรูด หั่นฝอย ใส่ลงไปเจ้า ใส่ให้หมดเลย ใส่เยอะๆอร่อย แต่ก็เยอะอย่าเยอะเกิน มันจะขม โอเค เอาผัดจนใบบักคูดสุกเขาก็ปิดแก๊สได้เลย โอเค สุกแล้วเจ้า กิ๋นได้แล้วค่ะ มันจะออกแบบส้มน้อยๆ เนาะ บ่ใจ้ส้มเกิน ก็ปิดแก๊สเลย โอเค เดี๋ยวเฮามาผ่อต๋อนเฮาใส่ถ้วยเนาะ หน้าต๋าเป๋นอย่างใด เรามาดูต๋อนใส่ถ้วยหน้าต๋าเป๋นอย่างใด อ่า หน้าต๋าของแจ่วบองก็จะเป๋นประมาณนี้นะเจ้าเนาะ เฮาก็เอากิ๋นกับข้าวเหนียว กิ๋นกับผักสด ไม่ว่าจะเป๋นมะแตง มะเขือนะเจ้า อะหยังก็ได้ ผักกระถินริมรั้ว อ่า กิ๋นได้หมดเลยนะคะ เฮาก็กิ๋นแกล้มเนาะ มีข้าวเหนียวอุ่นๆ ฮ้อนๆ อื้อหือ สุดยอด จะเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม อ่า โอเค ก็ฝาก ขอฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องครัวเจไม่จ๋ำเจ by sopa ตวยนะเจ้า สวัสดีค่ะ